นะครับ คุณนิ้งครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนกันครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่วัดโลกโมลีครับ แต่ทำไมเรามาทำอะไรกันที่วัดนี้ครับ
อ๋อ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เชิญไปชมภายในวัดกันได้เลยครับ
นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่วิหารหลวงวัดโลกโมลีนะครับ เป็นวิหารไม้สักนะครับ ที่มีการแกะสลักลายต่างๆไว้นะครับ แล้วก็รอบๆก็จะมีโคมแขวนประดับอยู่นะครับ ตอนงานวันลอยกระทงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูวัดเจดีย์วัดโลกโมลีครับ เป็นเจดีย์เก่าแก่สร้างมากว่า100 ปี เป็นเจดีย์ที่สวยงามครับ วันนี้ผมจะพามาดูคาถาบูชาพระศรีวลีครับ เป็นคาถาที่สวยงามมาก คาถานี้สามารถปลดปล่อยไล่ผีได้นะครับ แล้วผมจะพามาดูนะครับ ปีเกิดของแต่ละคนครับ ปีชวดครับหนูครับ เป็นหนูที่สุขนครับ ตัวนี้ครับ พระธาตุลำปางหลวงครับ เป็นที่อยู่ของวัวครับ ที่เกิดของเสือครับ ส่วนนี้พระธาตุแชแห้ง ที่เกิดของดูครับ ส่วนนี้พระธาตุเจดีย์พระสิงห์ครับที่เกิดของกูครับ บริเวณนี้มีโคมลอยเยอะแยะครับ ตกแต่งได้สวยงามมากครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้อยู่ที่มณฑปพระนางจิรประภาเทวีมาเอ้ยประภามหาเทวีนะครับ ภายในเป็น ประดิษฐานพระรูปของพระนาง จิรประภาเทวีนะครับ ซึ่งพระองค์ได้ ทรง อุปถัมภ์วัดโลกโมลีครั้งเสวยราชครองเมืองเชียงใหม่ ไว้ให้คนรุ่นหลังได้สักการะรำลึกถึงคุณความดีของพระองค์นะครับผม
ตอนนี้เราอยู่กับนักท่องเที่ยว ที่ไปเที่ยววัดลพบุรีนะครับสัมภาษณ์เขา <laughs> ทำไมถึงมาวัดนี้ครับ
อ๋อพอดีวัดนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างสวยงามแล้วก็มีความเป็นโบราณสถานนะครับแล้วก็ อยู่ใกล้ตัวเมืองด้วยครับ
อ๋อ ทำไมถึงมาวัดนี้กันครับ
พอดีเราเล็งเห็นว่าประวัติของวัดโลกโมลีมีความน่าสนใจเราก็จะเก็บไปทำงานค่ะ
ค่ะทำงานในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ เพราะว่าแล้วก็เราก็จะเอามาเผยแพร่ให้กับคนอื่นด้วยอะค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราก็ขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ